ลาวิภุลานะพังอาหาจปะปตาสมันตาอนุปริยโย
นิโพเทนตาจตุติสาเอวังชราจมาจุจอติวาตันติปานิโนคาติเยพระมเนเวเสสุเทจันดาลภูกุเสนกินจิปริวาเชติสาพเมวาปิมาตตินาตาตหาทีนางพรมินรธานังนปาติยานาจาปิมันตโยเทนะสกาเทตุทะเนนวาตัสมาหิปันทิโตโปโสสัมปัสสัง
อัตมัต
ทโนพุทเทธัมเมจะสังเคจะทิโรสัทธังนิเวสเยโยธรรมจาริกาเยนวาจายะอุทเจตสาอิเทวนังปสังสันติเปจะสาเกปโมทติ